เรียนพี่น้องชาวตลาดมุกดาหารที่เคารพและนับถือทุกท่าน งานบุญประเพณีโปรยทานทิ้งกระจาดที่มูลนิธิการกุศลมุกดาหารได้เวียนมาบรรจบครบอีกวาระหนึ่ง ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้ตรงกับวันอังคารที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า วันที่ เจ็ด เดือน เจ็ด ตามปฏิทินจีน ทางมูลนิธิการกุศลมุกดาหารได้อำนวยความสะดวกแก่สาธุชนทุกท่านที่มีจิตศรัทธาประสงค์จะบริจาคเงินสิ่งของทำบุญทำทานแก่ผู้ยากไร้ขาดแคลนด้อยโอกาสทางสังคมโดยมูลนิธิการกุศลมุกดาหารได้จัดตั้งโต๊ะรับบริจาคพร้อมคณะกรรมการมูลนิธิคอยต้อนรับและอำนวยความสะดวกแก่ท่านผู้มาบริจาคณตึกมูลนิธิการกุศลมุกดาหารตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาทุกวันระหว่างวันที่ สาม สิงหาคมถึงวันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้ และในส่วนของการประกอบพิธีงานบุญประเพณีโปรยทานทิ้งกระจาดนั้นมีกำหนดการดังนี้นะครับ วันจันทร์ที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลา เก้านาฬิกาเปิดมณฑลพิธี สิบนาฬิกาสวดมนต์ถวายพุทธบูชาก้งฮุก สิบเอ็ดนาฬิกาถวายสักการะเก้งซือ สิบสามนาฬิกาอัญเชิญตีจังอ้วงพอศักดิ์ประทับแท่นบูชาอัญเชิญไต่ซือเอี้ยประทับแท่นบูชา เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีสวดมนต์เดินธูปเกียเฮีย ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาประกอบพิธีคุยกีประทับทรง จากนั้นวันอังคารที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ตรงกับวันที่ เจ็ด เดือน เจ็ด ตามปฏิทินจีน เวลา เจ็ดนาฬิกาสวดมนต์ส่งเตี้ยง แปดนาฬิกาประกอบพิธีคุยกีเจิมสิ่งของที่จะโปรยทานเจิมภูเขาทอง เก้านาฬิกาสวดมนต์ถวายพุทธบูชาก้งฮุก สิบนาฬิกาพิธีเส้นไหว้และสวดมนต์ส่งเตี้ยง สิบเอ็ดนาฬิกาทำพิธีสวดมนต์ซิเจียปิดมณฑลพิธี เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีแจกคูปองให้ผู้มารับสิ่งของที่จะโปรยทานทิ้งกระจาดเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีเริ่มพิธีโปรยทานทิ้งกระจาด มูลนิธิการกุศลมุกดาหารขอเรียนเชิญท่านผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านร่วมงานตามกำหนดการที่แจ้งให้ทราบนี้และร่วมเป็นคณะกรรมการแจกทานข้าวสารอาหารแห้งเครื่องอุปโภคบริโภคสิ่งของเครื่องใช้แก่ผู้ยากไร้ขาดแคลนที่มาขอรับของบริจาคในครั้งนี้ด้วยและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคงได้รับความร่วมมือจากท่านเหมือนเช่นทุกปีที่ผ่านมา สำหรับในส่วนของผู้ที่จะไปรับสิ่งของโปรยทานทิ้งกระจาดในวันอังคารที่เก้าสิงหาคมนะครับเป็นวันโปรยทานทิ้งกระจาดที่มูลนิธิการกุศลมุกดาหารพิธีจะเริ่มขึ้นในเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับแต่ว่าผู้ที่จะไปรับสิ่งของที่จะโปรยทานทิ้งกระจาดนั้นจะต้องไปรับคูปองก่อนในเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับวันที่เก้าสิงหาคม ขอย้ำนะครับสำหรับผู้ที่จะไปรับสิ่งของที่จะโปรยทานทิ้งกระจาดนั้นจะต้องไปรับคูปองก่อนในเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ